สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋า มาตำอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> บ่วิดตำพี่น้องจ๋า ตำหมึกสายพี่น้อง พุ้นน่ะมีแต่ตอนใหญ่ๆ บักโคโลกิเลเห็นบ่ สาวโอ๋ตำใส่หน่อไม้นำพี่น้องจ๋า มาสาวโอ๋บ่ได้อย่าห่าง ยำ บ่ต้องว่าหลายพี่น้องจ๋า มามื้อนี้สาวโอ๋ได้ทูนพี่น้องเอ๋ย งามงาม <laughs> แงงแงงแข้วใส่กล่อง <laughs> แงงแข้วใส่กล่องพร้อม มาพี่น้องมา โอ้ย มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกัน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวโอ๋นำเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้า รสชาติแซ่บคือเก่า ทูนใหญ่แฮง ลองเอาเปลือกมันออก บอกเลยว่ากินกับตำแซ่บๆ จ้ะ ผู้ใดให้ไหนเคยลอง ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ทูน เป็นฟอๆ แบบนี้พี่น้อง ออกหวานหน่อยๆ คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กพี่น้อง ผักกาดหญ้า หากินยากยากนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิซิมรสชาติให้เบิ่ง มันจะออกเปรี้ยวๆ แต่เวลากินต้องระวังนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีหนาม <laughs> มันมีหนาม ผักกาดหญ้า กินไปเสียวไปพี่น้องเอ้ย นี่ตัวใหญ่ ใส่พอดีคำ <laughs> พอดีคำสาวโอ๋พี่น้อง งามงาม ใหญ่แฮง หาขนมตำ เต็มปากครับ หน่อไม้ฝรั่ง อ่อนอ่อน หวาน หน่อยๆ อ่อนๆ หวานหวาน บ่ค่อยหยาบ พอดีพี่น้อง <coughs> ลงคอ <coughs> ลงคอจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หากินยากพี่น้อง บักพริก บักพริก หน่วยใหญ่ๆ อ่อนอยู่พี่น้อง ข้างในมันคือดอกไม้นะพี่น้องจ๋า คือดอกไม้เนี่ย หวานหวาน หวาน บ่มีรสชาติอื่นหยังอีก หวานอย่างเดียวพี่น้อง หวานแล้วก็กรอบ กินกับป่นก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ถ้ามันอ่อน หนามจะบ่แข็งปานใดพี่น้อง กินได้ แต่อย่าไปถืองาแก่มันเลยนะ <laughs> ส้ม ส้มส้ม น้ำเยอะจริงๆ นัวแฮง อันนี้ก็เริ่มสิแก่ อันนึงก็บ่เบิดพี่น้องเอ๋ย มันใหญ่แฮง แซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋า ยำ